ข่าวด่วนครับทุกคน น้องเพลงพิมพ์ดาเผย หายใจยังผิด ทานข้าวยังผิดเลยครับ ล่าสุดนะครับออกมาเผยกับนักข่าวว่าผู้ติดตามเนี่ยลดลงจริงนะครับ แต่ เอฟ ซี ใหม่ๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนครับ ที่น้องเพลงพิมพ์ดาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเอาไว้แบบนี้ครับ
ก็ยังเตรียมตัวเตรียมใจเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเพราะว่าหนูสิลงหยังเพราะว่าสิบอกหยังแต่หนูกินข้าวไปซื้อคนเป็นยังว่าใจมีน้อยใจบ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เป็นอย่างค่ะ คุณพ่อวิกเกือบทุกครั้ง แต่ว่าบางวันนั้นอ่ะ ไม่ได้ขอบคุณพูดตลอดค่ะขอบคุณพ่อวิกตลอดแต่ว่าแค่คลิปนั้นหนูไม่ได้ขอบคุณ แต่ว่าคลิปที่หนูขอบคุณ คุณก็ไปดูบ้าง ไม่ใช่ดูแค่แบบคลิปที่หนูไม่ได้ขอบคุณคลิปที่หนูขอบคุณก็ยังมีค่ะ ก็ยังมี
ฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับบทสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆของน้องเพลงพิมรดาครับเกี่ยวกับประเด็นดราม่าครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหายใจยังผิดทานข้าวน้องเพลงเนี่ยก็ยังเจอดราม่าเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับที่น้องเพลงพิมรดาเนี่ยเข้าเข้ามาอยู่วงการเนี่ยมีนะครับทางด้านคุณบิ๊กแล้วก็คุณคุณแม่แพรวพราวเนี่ยได้เป็นมีการไปชักชวนนะครับเข้ามาอยู่ในวงครับหลังจากนั้นครับพอคุณแพรวพราวกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการแยกทางกันนะครับก็ต้องเลือกแล้วนะครับว่าน้องเพลงพิมรดาเนี่ยจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับน้องเพลงพิมรดาครับก็เลือกที่จะมาอยู่กับแม่แพรวพราวแสงทองครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการยกเลิกสัญญากับทางค่ายโตเกียวมิวสิกทั้งหมดนั่นเองครับทุกคนในขณะที่ตัวเองเลือกนะครับที่จะมาอยู่กับแม่แพรวพราวแสงทองซึ่งตัวเองเนี่ยชอบในการร้องการรำนะครับและคิดว่าทางด้านเวทีแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับตัวเองมากที่สุดครับแต่ชาวเน็ตไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิครับบางคนเนี่ยก็คิดบอกว่าน้องเพลงพิมรดาเนี่ยทำไมไม่อยู่กับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับทำไมต้องเลือกมาอยู่กับแพรวพราวแสงทองซึ่งชาวเน็ตก็แตกเป็นสองเสียงนั่นเองครับทุกคนซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ถามเพลงพิมรดาเอาไว้บอกว่า น้องเพลงเตรียมใจยังไงบ้างกับการรับนะครับรับมือกับดราม่ารับมือกับการถูกแซะแบบนี้น้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็เตรียมใจเสมอนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับว่าคนเราเนี่ยมีทั้งคนรักแล้วก็คนไม่รักเนี่ยเป็นธรรมดามากๆนะครับซึ่งรู้สึกเสียใจนะเวลาที่โดนคนแซะหรือว่าโดนดราม่าแต่น้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับตนเองเนี่ยก็เข้าใจนะครับเนาะว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับนักข่าวยังถามไปในในทำนองที่บอกว่าจริงไหมที่แฟนคลับของน้องเพลงพิมรดาเนี่ยลดลงนะครับซึ่งมีหลายคนก็เข้าไปสังเกตนะครับว่ายอดกดไลค์ในแฟนเพจแล้วก็ใน Facebook ของน้องเพลงพิมรดาเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงเยอะเลยเมื่อก่อนคนไลค์เป็นหมื่นตอนนี้คนไลค์เพียงแค่หลักพันเท่านั้นนะครับน้องเพลงพิมรดาเองก็ตอบว่าแฟนคลับเนี่ยลดลงจริงแต่ว่าก็มีแฟนคลับใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามน้องเพลงพิมรดาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนั่นเองครับทุกคนซึ่งนะครับน้องเพลงเนี่ยก็ตอบค่อนข้างที่จะดีเลยนะรอบนี้หลังจากเจอดราม่าในเรื่องของการตอบสื่ออะไรต่างๆว่าตอบแบบดูมั่นใจมากเกินไปอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ย เรามองว่านี่สิ่งนี้แหละที่จะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับให้กับน้องในอนาคต น้องเพลงพิมพ์ลดาตอบสื่อโดยที่แบบมั่นใจอันเนี้ย โดนตำหนิเยอะนะครับโดนชาวเน็ตตำหนิเยอะว่าทำไมไม่ตอบให้ซอฟต์กว่านี้น้องนะครับต้องฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองใช่ไหมครับและในอนาคตเพลงพิมพ์ลดาจะเป็นศิลปินที่มีคนรักทั่วประเทศแน่นอนถ้าปรับปรุงตัวนะครับตามที่คนเขาตำหนิมาอุ้มอิ้มคิดว่าน้องเพลงเนี่ยจะไปได้ไกลแน่นอนครับก็คือถ้าเขาตำหนิมาเราก็ต้องฟังบ้างใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เวลาตอบสื่ออาจจะซอฟต์ลงนะครับแล้วก็อาจจะทิ้งความเป็นตัวเองไปบ้างทุกคนต้องบอกว่าน้องวงการมายาอย่างที่บอกว่าการเป็นตัวเองมากเกินไปเนี่ยอย่างสังคมเนี่ยเขาไม่ได้ enjoy ด้วยไม่ได้มีความสุขด้วยกับการเป็นตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะเอาคนอื่นมานะครับ collab เป็นตัวเราบ้างเพื่อที่เวลาตอบสื่อออกไปเราจะได้ดู soft มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นคำแนะนำของอิ่มข่าวกระแสเนาะแล้วก็เชื่อว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงร้อง performance บนเวทีเนี่ยเพลงพิมพ์ลดาถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับคนที่ไม่รักน้องก็อาจจะกลับกลายมาเป็นรักน้องด้วยก็ได้ถ้าน้องเนี่ยปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับทุกคน บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทานะครับทุกคนเหมือนที่เกจิอาจารย์ชื่อดังเขาได้พูดเอาไว้หลายๆท่านนะทุกคนกับเหล่าบรรดาศิลปินดาราทุกคนเนาะที่เจอมาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำได้ก็คืออดทนอดกลั้นนะครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับอันไหนที่เขาตำหนิแล้วมันจริงเราก็เอามาปรับปรุงอันไหนที่เขาตำหนิแล้วมันไม่จริงเราก็สามารถปล่อยผ่านได้อะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านน้องเพลงพิมพ์ดาด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็เจอดราม่าไปซะหมดอันนี้ก็เห็นใจน้องเหมือนกันนะกับเด็กอายุเท่านี้เพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าเด็กอายุเท่านี้เจอดราม่าเท่านี้ในอนาคตน้อง เก่งแน่นอนเชื่ออุ้มอิมอุ้มอิมสายตาแหลมคมว่าถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้ผ่านตรงนี้ไปได้ผ่านดราม่าผ่านคอรหาต่างๆอดกลั้นแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องอ่ะที่บางคนอาจจะตำหนิน้องหรือการตอบสื่อนะครับอาจจะซอฟต์ลงบ้างอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยในอนาคตเป็นศิลปินที่มีคุณภาพคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยน้องเนี่ยมาดีมากๆนะครับมาดีมากอุ้มอิมยังชมน้องเลยว่าโอ้โห หอยใจบั้งไฟแสน ร้องดีมากแล้วก็สายตา eye contact การเต้นการอะไรต่างๆของน้องคือมันดีไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องเพลงได้ดูคลิปนี้นะก็อุ้มอิมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับคือพยายามนำเสนอข่าวดีๆของน้องเพลงพิมพ์ดานะออกเพลงอุ้มอิมก็พูดถึงนะครับในรายการต่างๆอุ้มอิมก็พูดถึงน้องเนาะอ่าในการออกเพลงใหม่กับแม่จินตลาคือโอ้โหภาพสวยงามเสียงเพลงคือดีมากอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยกันแล้วกันเนาะขอให้ผ่านเรื่องราวดราม่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยไปได้ก็แล้วกันนะครับเนาะอ่าพี่ๆนักข่าวเนี่ยเขาถามอุ้มมองว่า เขาถามเนี่ย เขาถามดีนะเขาถามดีแล้วก็อยู่ที่เราเนี่ยจะตอบ อ่าให้ออกมายังไงให้แบบโดนใจคนทั่วประเทศนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับดราม่าเยอะมากอย่างที่น้องบอกว่าหายใจก็ผิดก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยก็ผิดนะฮะแล้วก็อะไรอีกอะน้องบอกว่าแฟนคลับลดลงจริงนะครับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ลดลงนะครับแต่ก็มีคนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามน้องเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับนะอ่ะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับเพลงพิมพ์ดาเนาะก็ขอให้ก้าวผ่านดราม่านี้ไปได้เชื่อว่าดราม่านี้จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับน้องน้องอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยี่สิบยี่สิบกว่าไปเนี่ยนะครับทุกคนพอน้องเจอเหล่าสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันเนี่ยน้องอดทนและผ่านมันไปได้ในอนาคตน้องจะเป็นคนเก่งมากๆนะครับอุ้มก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงพิมพ์ดาก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับเชื่อว่าน้องเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วเวลาที่โดนตำหนิไปเนี่ยน้องเพลงเอามาปรับปรุงแน่นอนและตอบตอบสื่อครั้งล่าสุดเนี่ยน้องตอบดีนะ น้องตอบดีนะครับมีความซอฟต์ลงนะครับมีความซอฟต์ลงนะฮะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ